หนูนี่แย่จัง ขอโทษนะคะ เด็กสาวยกมือไหว้คนตัวโตที่นั่งข้างๆ ฉันต่างหากที่ต้องขอโทษหอม ขอโทษนะ สาวน้อยที่ อสิทธิ์กล่าวได้เพียงเท่านั้นเขาก็พูดไม่ออก ได้แต่จ้องมองลงไปในดวงตาคู่สวยของเธอ แล้วก็เห็นทะลุไปถึงความคิดทุกอย่างเกี่ยวกับเขาเลยทีเดียว ผมหอมมีตะกอนในใจที่พร้อมจะถูกกวนให้ขุ่นเมื่อเป็นเรื่องของผู้หญิงรอบๆตัวเขา ซึ่งนั่นกำลังบอกเขาว่าเธอให้ความสนใจเรื่องความสัมพันธ์ แม้ปากจะบอกว่าเธอไม่อยากมีความสัมพันธ์กับเขาหรือใครทั้งนั้น เหมือนในคลิปวิดีโอที่เขาเคยได้ดู เด็กสาวเห็นเขาหยุดพูดและดูครุ่นคิด เธอจึงเอื้อมมือเรียวออกไปวางที่หลังมือแข็งแรงสีแทนของคนตัวโต เขาหันมามองเธอแล้วกุมมือเรียวไว้เสียเอง ใครว่าหอมสบายดีแล้ว หอมต้องพักผ่อนจนกว่าข้อเท้าจะหายเจ็บ อสิทธิ์รีบทักท้วง หนูพักมาตั้ง เธอหยุดพูดแล้วยกมือขึ้นนับนิ้ว อสิทธิ์หัวเราะเบาๆ แล้วจึงยกมือเรียวขึ้นจูบที่นิ้วเล็กๆของเธอ ผมหอมใจเต้นโครมคราม แล้วชำเลืองมองดูมุสตาฟา กลัวว่าเขาจะมองเธออยู่และอาจนึกตำหนิที่ทำเป็นเล่นกับเจ้านายของเขา ทั้งที่เจ้านายของเขาต่างหากที่ล้อเล่นกับเธอ แต่มุสตาฟากลับหัวเราะไปด้วยอีกคน ต้องพักอีก ฉันอุตส่าห์นั่งทำงานเอกสารที่โรงพยาบาลทุกคืน เอาไว้รอให้หอมมาทำ report ต่อให้ อะไรนะคะ คุณอสิทธิ์ทำงานที่โรงพยาบาลทุกคืนเลยเหรอ ความจริงแล้ว คุณน่าจะกลับมานอนที่บ้าน จะได้นอนสบายๆ ป้าแก้วก็บอกว่าจะมาอยู่เป็นเพื่อนหนูได้ ผมหอมหยุดพูดพร้อมกับพวงแก้มเริ่มเป็นสีจัดขึ้นมา เมื่อคิดถึงสิ่งที่เขาทำทุกค่ำและทุกเช้า ตอนที่เธอนอนอยู่บนเตียง ที่โรงพยาบาลก่อนนอนและตอนตื่นขึ้นมา อสิทธิ์เข้ามาหาเธอที่เตียงพักฟื้นและลูบศีรษะกับแก้มซีดเซียว และก้มลงจูบที่หน้าผากนูน แก้มทั้งสองข้างและริมฝีปาก ซึ่งผมหอมรู้สึกได้ถึงความอ่อนโยนในจิตใจจากสัมผัสของเขา ป้าของหอมก็ต้องขายของอยู่ทุกวันนี่ ที่สำคัญฉันต้องมานอนเฝ้าของที่เป็นของฉันสิ เด็กสาวนึกในใจว่าเธอไม่ใช่ของเขา แต่ก็ไม่พูดออกไป เพราะรู้ว่าเขาก็จะพูดเรื่อง kissing and licking ขึ้นมาอีก ผมหอมมองไปข้างหน้า แล้วเมื่อถึงสถานที่แห่งหนึ่ง เธอจึงตัดสินใจบอกชายหนุ่มซึ่งกำลังกุมมือเธอไว้ ตรงซอยข้างหน้าเป็นบ้านของหนูค่ะ จะเป็นไรไหมคะ ถ้าเราจะแวะเข้าไปจอดรถที่หน้าบ้านสักครู่ เด็กสาวชี้มือไปตรงตรอกเล็กๆ เลยเขตร้านอาหารใหญ่แห่งหนึ่งไป อสิทธิ์พยักหน้าและบอกมุสตาฟาให้เลี้ยวเข้าไปดู ผมหอมขอให้มุสตาฟาจอดรถที่ใต้ต้นไม้เลยบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรถของพวกเขา เธอขยับตัวนิดหนึ่งอย่างไม่ถนัดนัก เพื่อจะหันหลังกลับไปมองทางขวามือซึ่งอสิทธิ์นั่งอยู่ เขามองเห็นดวงตาคู่สวยใต้แพขนตาหนาเริ่มมีน้ำตาคลอ เมื่อจ้องมองไปที่บ้านหลังเล็กๆเก่าๆหลังรั้วโปร่ง ชายหนุ่มมองว่าหากบ้านหลังนี้มีคนเข้ามาดูแลไม่ปล่อยปละละเลยแบบนี้ มันจะเป็นบ้านที่น่าอยู่มากหลังหนึ่งทีเดียว อสิทธิ์เอื้อมมือไปโอบไหล่บางไว้ และจูบตรงไรผมใกล้ขมับของเธอ เด็กสาวเงยหน้าขึ้นมองเขาแล้วน้ำตาก็ไหล เขาไม่ได้ถามอะไรกับเธอถึงเรื่องบ้าน แต่ถามว่าเธอดูมันจนพอใจแล้วใช่ไหม ผมหอมพยักหน้าและถอยกลับมานั่งที่เดิมของเธอ พลางคิดว่าถึงเธอจะจ้องมองมันและร้องไห้จนน้ำตาเป็นสายเลือด บ้านของแม่ก็คงถูกน้าชาย